ปัจจุบันนี้วันที่16เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่2 5ที่ข้าพเจ้านายสุรเดชทุนพุกลงขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตฐและมูลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสัางฆบ,บูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างตอนนง่อเนื่องวยเถิด หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเฮสุอัตตคขัดฉันตุเทวตาสัตตมังมุนิราชันส,สุนันตุสัตกะมุขะถังสังคีกามีจรูเปศเสิสิขะระจเตจันทะลิเขวิมานีที่เปรัตจเตชาามีทะลุวานาคานีเทอะวัตุมหิเขเตผุงมาใจายังตุกเทวาคารทะระวิละสมีย,ยักะันทพปนาคาติดตันทาสันติกเกยังผุงนี้ วะระจันังสาธโวเมสุนันตุธรรมะสวรรคารอายม์ปัททะธรรมะสวรรคารอายม์ทันตาธรรมะสวรรคารอายม์ปัททะสองบทสวดมาสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะพระกุศลตัะอรหัตตุสมมาสมุทัสสะนโมตัสสะพระกุศลตัวอรหัตตุสมมาสมุทัสสะนโมตัสสะพระกุศลตัวอรหัตตุสมมาสมุทัสสะ บทสวดไตสรณคุมพุทธังสรนังกชามิธรรมังสรานังกชามิสังฆังสรนังกชามิทุติยมปิพุทธังสรานังกชามิทุติยมปิธรรมสรนังกชามิทุติยมปิสังฆังสรนังกชามิตัดที่ยมปิพุทธังสรนังกชามิตัดที่ยมปิธรรมังสรนังกชามิตัดที่ยมปิสังฆังสรนังกชามิสี่บทสวดสันเจ กิริยาคาถานติเมสรนังอันยังพุตุเมสรนังวังเอตินะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพานติเมสรนังอันยังธรรมโมเมสรนังวังเอตินะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพานติเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวังเอตินะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพา หามหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังพระขวาสังเกสุวิหารติกเปรวัตตุกสมิงมหาวันเนมหาตาพิกุสังเคนะสัจชิงปจักมเตหิพิกุสเตหิสัเเหวะรรหันเตหิ ทสศสิจรูกัตาตุหิตเทวตาเยปุเยนาสันนิปฏิตาโหติพระกันตังทัศนายิกพิุสังขจักัตโคตุนังสุทธาวาสกายกานังเทวานังเอตถทโคสังอายังขูพระกวาสังเกสุวิหารติกเปรวัตุสมิงมหาวันมหาตาิคุสังเคนะสัตถิงปัจจมเิหิภิกขุสตหิสเพเหวอรหันตหิทัสสิจารูกัตถาตุหิตเทวตา นี่ผู้ยีณสัญญปตตาโหติภควันตังทัศนายักพิกุสังกจจยันุนัมยัมปิเยีณาภควาเทนุปะสังกามยามะอุปสังกมิตตวะภควาตูสัญญิกปาติกาคาถาท่าเสยามาทิอัตโขตาเทวตาเสยทาปินามะปรวาปุริโสสมิจิตังว่าภาหังภาษาเลยะภาษาลิตังว่าภาหังสมิจเชยะ เมวะเมวะสุทธาวาสสุเทเวสุอัตตาหิตาภควาตูตปุรโตปตุกระหังสุอัตถโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวะวาเอกามตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควาตูสันิเกอิมังคทังอภาสี มหาสมัยว่าวณัฐสมิงเทวกายาสมกตตาคตกหรอิมังธรรมสมยังทักขิตาเทวะอปรจิตาลังสังขันติอัตคอปาราเทวตาพระกุฏูสันติเกอิมังขัตังอภาสิทันตลรับพิคบูสมะตาหังสุตังอัตตะคอุจุกะมะกังสุสารเทวะเนตากนิขนฆะตวาอินทริยานิละกันติปันติตัดิ อัตโวปราติวัตอาภะควัตโตสันติเกอิมังคัทังอภาสีจิตาคีิรังจิตาปาลิกังอินทกิรบจักมเนชาเทจะรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวัตาภะคะวัตโตสันติเกอิมังคทังอภาสีเยกิจิพุทธังสานังคตาเสนาเตกมิสันติอปายภูมิง พระอาญามนุส ja ังเทหังเทวะกายอย่างปริปุรินสันติอัตคูภควาดาคูอมันเจจิเตปุเยนะภิกขเวทสุสุโลกัตตาตุสุเทวตาสันนิปสิตาโหติตถาคตังทัศนายยภิกขุสังกจาเยปิเตปิคเวอาเหสุงอจิตตมัฏฐานังอรหันตุสมมาสัมพุทธา เสัมปิภควันตานังเอตัาปรมายวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสียตาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวปวิสันติอนาคตมัมขานังอรหันตุสมาสัมพุทาเตสัมปิภควันตานังเอตัาปรมัยวะเทวตาสนิปติตาภวสันติเสยยตะปิไมหังเอตระหิอาจิกิตสามิภิกขเวเทวกายนังรามิ นามามิกิตติยิสสามิพิกเวทวกายานังนามามิเทสิสามิพิกเวทวกายานังนามามิตังสุนาทะถาทุกังมนสิกโระพาสิสามีติเอวัมเพหติหิโคหิภิกขุภควัตโตปัจจโสสุภควาเยตตะวูจาสีโสกะมนุสกัสามิยัตะุมาทัสสิตาเยสิตากิลิคัมพลังปุ อิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัจีนาโรมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะมะสาสุธาวิปัสสนะมนาเวลาพิญโยปัญจสติยตวาวเนกาปิระวัตเวตะโตอมันติสัต t าสาวกีศาสนีลเตเยวกายะอภิกันตาเตวิชาณาถภิกขุเตจอาตปะมะกะลุงสุตวพุทธะศาสนัง เทศสมปาตุระหุยานังอะมนุษสานทัสนังกับเปเกสตะมัทคุงสาตตังอทัสัตติงสตตังเอกสหัสานังอะมนุษสานพัฒสูง อภเปเกนันทมัตักุงทิสาทพภาพุทธาุงทัจจัพังอภิญญายักกวัคขิตวานะจักขุมาตะตโตอมันติอิสัทธาสาวกีสหเนรเตเทวกกายาอภิกันตาเดวิชนัตภิกขะวเยโวหังกิตายสามมิกิราหิอนุปปัสโซสัตตะสหสาวยากขบปุมมากับปิระวัตถวา อิทิมโตชุติมนโตวันณะันโตยะสัสิโนมุทมาณอภิกขมงภิกขูนังสมีจริงวันนังจะสหัสสาเหมะวตายากขานาตตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนนะมันโตยะสัจฉิโนโมทมาณะภิกมมงภิกขูหนังสมีตริงวันนังสาากิรติสหัสายักขานาตตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันณะมันโตยะสัจิโนโมทมาณะภิกมมงภิกขูหนังสมีตริงวันนัง อิเตเตโสหัสะสหัสายคานานัตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนาันโตยะสัสสิโนโมธมานาอภิกรรมุงภิกขูหนังสมีจิงวันังเวสามิตาปัจจสตายยานานนัตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนาันโตยะสัสสิโนโมธมานาอภิกรรมุงภิกขูนังสมีจิงวันัง คุมพรโรราชกหิโกวุเยปุตตัสสิิวสันังพิญยนังสัตตสหสังยคานังปะยิุปาสติคุมพรื่ราชกษิโกโสปะคะสมิติงวะนังปุริมันจัติสังราชาทตาโทภาษาสติคันเัพพานังอธิปติมหาราชายะสัสสุพุตตะปปิตัสสภาวอินทนามาภะราที่มันโตชุดิมนโตวันนั้นมันโตยะสัจสโน มุทมานาอภิกรรมุงพิคูหนังสมีติงมะนังฮักกิมันจัชีสังราชาวิรูหโหตปะสาสติคุ้มมันธานังอธิปฏิมหาราชายะสัสิโสพุทธะปะปิตัสสะพะหวอินทะนามามหาภลาอิจิมันโตชุติมันโตวันนาอันโตยะสัสิโนมุทมานาอภิกรรมุงพิคูหนังสมีติงมะนังปัจจิมันจะกีิสังราชาวิรูปโขปะสาสติ นา่าขนังอธิปติมหาราชายสัสสีโสพุตตปิตัสสะพหูอินทนามามหาพลาอิติมโตชุดิมิโตวันนวันโตยัสสิโนโหธมานา a พิกมุงพิกขูนังสมิติงวันนงต้รัชชิสังราชากุเวโลตับภะษาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสีโส กูแติตัตสสภาววอินทันามามหาพราอิจิมันโตจุติมันโตว,วันนัมันโตยะสักสินโนมูธมานาอภิกมุงพิกขูนังสมีจริงมานางังปุริมทิศสังทัตตะรัตโถทักกิเนนวิรูหกโกปัจฉิเมณวิรูปโคกุเวโลอุตลังทิสังจะตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทัตละมานาอัตถังสุวรรกาปิระวัตททิเวทสังวะ ยาวินโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากูวินตุเวเนนตุวิญูจะวิรุโตสหาจันทนูกามะเสถูจะกินนุมันตุนิมันตุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวะสุโตจะมาตริจิตตะเสโนจะคันทัพโหนโคราชาชนุสโพอาคูปัญจะสีโคเจวะติมพระรุสุริยะวัชสาอเทจันยจราชานคันทัพพาสหราชุพี มูธมานาอภิขมุงภิกขูหนังสมีติงวันังอทาคูนักภาษาราคาเวสาราสหตันจกาคัมภารัสตตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยมุนาทตะรัาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปากะสมีติงวันังเยนา ขราชาส,สาหัรันติทิพปาชิชาปักกิสุวิสุตจจักคูเวหายะสาเตวันมัจฉปัตาจิจาราสุปนาอิติเตสนามังอภพยันตะหาชานาขราชานามาสสุปนตโตเขมะมกาสิพุทธโธสันหายวาจาหิอุปัตวะยันตานาคาสุปนาสารณะมกังสุพุทังชิตาวัชิระัเถนะ สมุทังอสุราสิตาแพตโลวาสาวาสัตเสติทิมันโตยะสัทสิโนคารกัญชามหาภิสมาอสุราฐานะเวกษา,าเวปจิติสุจิตตจิตตปหาราโธนมุจิสหะสตัญจะพลิปุตตานังสัพเพเวโรจานามกาไยนันทิตาวะผลิงเสนังราทุพันธะมุปปาขมุงสมโยธานิพันธันเตพิกุนังสมิติมวะนงัง อภูจเทวาปัทวีจเตโชวาโยทัตถากมุงวัรุณาวารุณาเทวาโสมุจะยะสสาสหะเมตาการุณากายิกะอาคูเทวายะสัสสิโนทเสตเถสะสถากายาสัพเพนานัตวันนิโนจิมันโตชุตจิมโตวันหนามันโตยะสัสสิโนมุธมานาอภิกมมงภิกขุนังสมิติงวานังเวนทูจเทวาสัอายจักสมาจะกทุเวยมาจัตทันสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักกิตาสุยัสสุปนิสาเทวาสุยมาคูปุรักกิตานักขตตานิปุรักกิตวาคูมันทะพราหา嘎ะวะสูนังวาสุูเสตโสสังโกปะกะปุลินตโททะเสติทะสถากายาสเปนานัตตะวันนิโนทิ่มันโตชุิีมันโตนะมันโตยะสัสสีโน มุมานาะอภิกมุงพิขูนังสมีจริงว่านังอัชาคูสะอาฟูเตวาชาลักมัดขิดสิษขาร,า,า,าริวะอารินทกาจะโลชาจะอุมมาปุมพระนิพาสิโนวโรนาสาหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา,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 าสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสิกโนทัเิทธตธสทากายาสาเพนานัตตะวนันนิโนอิติมโตชุติมโตวันนัมโตยะสิโน โมทมานาอภิคมุงพิขูนังสมีติงวะนังสมนามหาสมานามนุษสามนุษสุตมาคิดถาปธทุสิกาอาคูอาคูมนุปัทุสิกาอัชคูหรโยเทวายีจโรหิตตวาสิโนปาราคัมหาปาราคอาคูเทวาญัสิโนทเสติสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิจิมโตชุติมโตวันหน้ามันโตญาสิโนโมทมานาอภิคมุงพิขูนังสมีติงวะนัง สุกากลุมหาอรุณาอากูเวคนะสาสหโอทาจะคัยหาปามุคาอากูเวเทววิจักขนาสัทามันตาหาละขจามิสกาจัยาสิโนทะนะยังอาคาปัุโนโยทิสาภิสวรสิทะเจเจทะสทากายาสเพนานัตวันิโนกิมันโตชติมันโตกันนามันโตยะสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุหนังสมีติงวันัง เมิยาดุสิตายามากัตกาจักยาสัสิโนลลำพิตการามะเศถฐาโชตินามาจักอาสวามิมานาติโนอากุอัาคูปารนิมิตาทัศเจติสัทกายาสเพนานัตตวันนิโนอิจิมโตชุดิมโตนั่งโตยาสัสิโนโมธมานาอภิกมุงพิกูนังสมีจริงวังทัศเจติเทวะนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันนะวเยนะอาคันจุง ยจันเยสัทิศาสหาปะปวุฒะชาติมัคคีรังอุตจินนมานาสวังทักเขโมขจรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภรมหมาปรมัตโตจักปุตตาอิทธิมตโตสะหสะสันกุมารูติโสจักโสปาคัสมีจิงวะนังสหัสะหสะพระรามหักมารุกานังมหาภรณหะมะพิจิทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโส เจติสาลอาคูปเจกวะสวัสดิโนเตศัจตมัจจโตอาขาหิโตปะริวาริโตเตจะสัพเพอภิกกันเตสินเทเทวสัพพารามเกมาละเสนอภิกามิปัสกัตถะมัทิยังเอตคันหัพพันธะธราเคนพันธะมัตถุโวสมัญตาปริวาเลทะมาวูมุจิทะโกจีนัง อิติตัมหาเสโนกัตหเสนังอเปสีปานินาตะระมหัจจะสลังกัตาวานะเพลวังยะถาปาวุสโกเมโคทะนันโตวสวิชโกตัคขาโสปัญจตุถาวติสังขโตอาศัยยังวเสตัจจะสัพพังอภิญญายัต ววักกิตตวานะจักุมาตะโตอมันตยิสทาสวเกศาธเนระเตมาเสนะอภิคันตาเจวิชานาถภิกขูเตจะอตตปะมะกะลุงสุตวะพุทธสสะสนังมีตะราเกหิตะสกามุเนสังลมปิอิจฉยงสัพเพวิชิตะสังขามาพยาติตายสัสสีโนมูทันติสหภูตเตหิสวกาเตชะเนสุตตาตี